กลิ่นก็หอมแล้วนะคะ หอมกลิ่นปลาร้าด้วย นัวๆนะคะ ได้กลิ่นผักหวานสดๆด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูนะคะ บ้านๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ด ผึ้งนะคะ แล้วก็เห็ดรวมกันนะคะ เห็ดผึ้งของเรานะคะ ดอก ใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดที่เรา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำนะคะ เพื่อที่จะได้กินง่ายนะคะ ดอกใหญ่ๆก็ ต้องหั่นเหมือนกันนะคะ ดอกใหญ่นะคะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเห็ดผึ้งนะคะ ดอกใหญ่ นี่จะแกง รวมเลยนะคะ ดอกเล็กก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ วันนี้จะแกงเห็ดรวมนะคะ มีเห็ด ผึ้งดอกแดงๆด้วยนะคะ ทุกท่าน จะต้มก่อนนะคะ เห็ด นะคะเป็นเห็ดผึ้งแดงนะคะ นี่นะคะ ต้มก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำของเห็ดก็จะสีดำมากนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ความสะดวกนะคะ ยังไงก็ได้นะคะ ก็มีบางท่านนะคะ ถามมาว่าต้มก่อนได้ไหมเห็ดดำๆต้มได้นะคะ ต้ม แล้วก็เอาน้ำออกนะคะ ให้เหลือแต่เห็ดแล้วค่อยตั้งน้ำตั้งหม้อแกงใหม่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ต้มได้สักพักนะคะ เห็ดของเรานะคะ จะให้ดูว่าน้ำที่ต้มที่เรา มีฟองด้วยแล้วก็น้ำก็จะเป็น สีประมาณนี้นะคะ บางท่านไม่ชอบนะคะ เราก็ต้ม เอาน้ำออกนะคะ แล้วค่อยมาแกงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ จะปิดไฟแล้วนะคะ ยกหม้อลงมานะคะ เราจะเอาเห็ดของเรานะคะ เทลงไปนะคะ อยู่ที่น้ำแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ เห็ดเราไม่เละนะคะ ยังไม่เละนะคะ เพราะเราไม่ได้คนบ่อย นะคะ สีนะคะ น้ำก็ เริ่มจะ ล้างทำความสะอาดเห็ดคือเป็นเห็ดที่เราต้มนะคะ ต้มสุกนะคะถ้าเห็ดของเรานะคะที่ต้มนะคะต้มสุกนะคะ ถ้าจะเก็บ ไว้ใน ช่องฟรีซก็ได้นะคะรอให้เย็นนะคะแล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแช่ในช่องฟรีซเลยนะคะแต่วันนี้แม่ผู้ใหญ่จะแกงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ เราก็จะมาแกงเห็ดกันนะคะเราไม่ได้ไปหาเห็ดแต่ว่า เรามีเห็ดที่เรา นะคะต้มไว้แล้วนะคะแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เช้านี้เราจะมาทำเมนูแกงเห็ดกันนะคะนี่คือเห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้งตับเต่า ที่เราต้มสุกนะคะแล้วก็ เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกนะคะต้มสุกแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาแกงรวมนะคะ ค่ะและนี่ก็คือผักหวานของเรานะคะ ผักหวานของเราก็จะแกงใส่เห็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ เราก็จะมาแกงเห็ดกันนะคะเราไม่ได้ไปหาเห็ดแต่ว่า เรามีเห็ดที่เรา นะคะต้มไว้แล้วนะคะแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ผึ้งนะคะเห็ดผึ้งตับเต่า ที่เราต้มสุกนะคะแล้วก็ เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกนะคะต้มสุกแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาแกงรวมนะคะ ค่ะและนี่ก็คือผักหวานของเรานะคะ ผักหวานของเราก็จะแกงใส่เห็ดเหมือนกันนะคะ ขาดไม่ได้พริกนะคะ พริกมีเกลือมีน้ำปลาร้านะคะแล้วก็มีผงชูรสนะคะ น้ำหม้อใส่น้ำนะคะตั้งไฟนะคะ แล้วก็มาตำพริกกันนะคะ จะตำพริกหยาบๆประมาณนี้นะคะ ใส่พริก นะคะ ใส่พริกลงไปในหม้อนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะตะไคร้นะคะลงไป นะคะ ตามด้วยพริกลูกโดดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ดที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปนะคะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะที่ เราต้มสุกแล้วนะคะ ตามด้วยเห็ดระโงกนะคะ ไม่เยอะนะคะแต่ก็ใส่ลงไปนะคะ เป็นแกงเห็ดรวมวันนี้นะคะเห็ดที่เรา เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้มสุกเรียบร้อย รอให้หม้อเดือดนะคะ แล้วค่อยปรุงรสนะคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายนะคะง่ายมากด้วยนะคะ สำหรับการแกงเห็ดนะคะ แบบบ้านๆของเรานะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาปรุงรสนะคะเพราะว่าเห็ดก็ต้มสุกไว้แล้วก่อนที่จะแกงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของความนัวนะคะ ประมาณนะคะ เห็ดหม้อนี่ก็หม้อใหญ่อยู่นะคะประมาณ2 ช้อน ทัพพีนะคะทัพพี แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากัน เห็ดเราไม่เละนะคะ ว่าดอก ยังไม่ได้แก่จัด ผงนัวของเราผงชูรสนะคะขาดไม่ได้นะคะ ใส่มากแซ่บมากนะคะใส่น้อยแซ่บน้อยตามใจชอบนะคะไม่ว่ากันนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราจะชิมรสดูก่อนนะคะ ชิมรสก่อนนะคะว่าเค็มนะคะ ถ้า จืดก็จะเติมน้ำปลานะว่าน้ำปลาร้าก็ได้นะคะหรือว่าใส่เกลือก็ได้นะคะ รสชาติก็ ถูกใจนะคะถูกใจแล้ว ต่อไปเราจะใส่ผักหวานกันลงไปนะคะ หวานที่เตรียมไว้ก็จะใส่ลงไปนะคะ เดือดผุดๆแล้วนะคะตอนนี้ รอแป๊บนึงนะคะให้ผักหวานสุกนะคะผักหวานเราจะไม่แกงนานนะคะ เพราะว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ นะคะแกงเห็ด ใส่ผักหวาน ยั่วๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟนะคะ สุกแล้วนะคะทุกท่านนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เป็นข้าวเช้า เมนูนี้จะแกงเห็ดผึ้งตับเต่านะคะ ใส่เห็ดระโงกแล้วก็ผักหวานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ